ท่านผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สงขลานะฮะเรื่องราวระหว่างคุณยายกับคุณป้า
ค่ะ
นะครับต่างฝ่ายต่างก็มีสุนัขนะแล้วก็จูงสุนัขออกมานะครับมาเดินเล่นกันนะครับก็ปล่อยออกจากบ้านนะมาเดินเล่นมาชงมาฉี่อะไร
อืม
ไปไปมาไอ้สุนัขทั้งสองตัวของสองฝ่ายเนี่ยมันไม่มีปัญหากันหรอก
ค่ะ
ยายกับป้าเนี่ยมีปัญหากันถึงขั้นใช้มีดนะฮะใช้มีดแทงกันเลย นี่ฮะเลือดเลย
ค่ะ
เลือดเลยนะครับท่านผู้ชมครับเหตุการณ์นี้นะครับ เริ่มต้นมาจากเรื่องของสุนัขเนี่ยมันกัดกัดมันหึ่มหึ่มกัน
อืม
สุดท้ายแล้วสุนัขมันก็ไม่กัดกัน
ค่ะ
แต่เจ้าของเนี่ยแทงกันฮะ โอ้โหดูเลือดนี่นะครับบานปลายกลายเป็นคนทะเลาะกันนะครับทุ่มหนึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับที่สงขลานะฮะท้องที่ของสภ.หาดใหญ่ตรงนี้เขาเรียกซอย15ถนนราชอุทิศในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่นะครับเป็นช่วงกลางซอยนะฮะที่คราบเลือดตกอยู่กลางถนนเนี่ย มีนางสโนปัญจารัตน์อายุ81ปีแล้วนะคุณยายสโนเนี่ยนะเขาก็ยืนรอเจ้าหน้าที่อยู่ที่หน้าบ้านยายสโนบอกว่านี่ใส่ชุดนอนเนี่ยฮะบอกยายก็เจ็บเหมือนกันถูกชกเข้าที่ปากจนปากบวม แล้วยายก็ยังเนี่ยฮะอารมณ์ก็ยังโมโหอยู่เลยนะ ส่วนอีกคนนึงนะครับ เป็นคุณป้านะฮะชื่อนางสันจิตบุญเกียรติอายุ58ปีก็ถูกคุณยายคู่กรณีเนี่ยแทงด้วยมีดปลอกผลไม้เข้าที่แขนขวาบาดเจ็บกู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลหาดใหญ่ไปนะครับ บ้านของนางสันจิตก็คือฝ่ายคุณป้าเนี่ยคนเจ็บเนี่ยกับบ้านของคุณยายนางสโนวัย81เนี่ยเขาอยู่ซอยเดียวกันแต่อยู่คนละฝั่งถนนครับท่านผู้ชมครับแบบนี้ฮะ
อืม
แต่ก็ห่างกันแค่สัก5เมตร
ค่ะ
อยู่ซอยเดียวกัน ทีนี้บ้านของป้าสันจิต เขาเลี้ยงสุนัขอยู่พันธุ์ชิวาวานะเป็นตัวผู้ชื่อมานะ เลี้ยงไว้1ตัวตัวเล็กนิดเดียวนี่ฮะชิวาวาเนี่ยฮะตัวมันจะเล็กนะ ส่วนบ้านของคุณยายนะคุณยายเนี่ยเลี้ยงสุนัขไว้4ตัว4ตัวนะครับ จากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่เนี่ยพบว่าทางยายเนี่ยอ้างว่าก่อนเกิดเหตุเมื่อคืนนี้นะช่วงค่ำๆเนี่ยจูงสุนัขมาฉี่ที่หน้าบ้าน ช่วงนั้นก็บังเอิญถือมีดปลายแหลมยาว6นิ้วออกมาด้วย
ค่ะ
จะเอามาเนี่ยเอามาปลูกเอามาตัดต้นไม้เนี่ยที่หน้าบ้าน จังหวะนั้นนางสันจิตบ้านตรงข้ามจูงสุนัขชิวาว่าออกมาจากบ้าน แล้วมาเห่าสุนัขของยาย
อืม
แล้วมันก็วิ่งตรงมาหาสุนัขของยาย นางสันจิตก็เดินมานะครับแล้วยังมาตีสุนัขของยายอีก ก็เลยทะเลาะกันนะจากนั้นนางสันจิตก็ถอดรองเท้ามาตีหน้ายายจนปากบวม สามีกับลูกชายออกมาจากบ้านมาช่วยอีกนะ จนเกิดเหตุชุลมุนเกิดขึ้นยายบอกว่ายายก็ไม่ไหวเพราะว่าฝั่งนั้นก็สามีกับลูกชายก็ออกมาอีกนะก็เลยใช้มีดปลายแหลมแทงสวนไปครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ตอนนั้นไม่รู้โดนใครนะครับก็ปรากฏว่าโดนคุณป้าเขาเข้าแขนขวาบาดเจ็บ
ทีนี้ปรากฏว่าหมาของเราเนี่ยไปเห่าหมาเขาแล้วหมาเขาก็วิ่งมาหมามันก็จะกัดกันเข้ามาตีหมาเรา นั่นแหละเข้ามาตีเอาหมาป้า
อ๋อแล้วก็เกิดทะเลาะวิวาทกัน
แล้วก็ไอ้ตัวเมียก็ด่าป้าเลยป้าก็ด่าอาม่าก็ถอดรองเท้ามาแล้วตบป้า และผู้ชายนั่นก็ต่อยเปี้ยงเข้าไปที่ปากป้าป้าก็เลยถือมีดไอ้ขุดต้นไม้อยู่ก็เสียบเข้าไปไม่รู้เสียบตรงไหนก็ตามใจเพราะเราไม่มีอะไรแล้วผู้ชายสองคน
แต่คุณยายบอกว่าก่อนหน้านี้เมื่อ2 เดือนก่อนเนี่ยสุนัขของยายเคยเห่าเสียงดังนะทำให้ทางฝั่งคนเจ็บเขาไม่พอใจมาแล้วครั้งหนึ่ง
อืม
เอาน้ำมาสาดหน้าบ้านทะเลาะกันมาแล้วครั้งหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ทะเลาะกันเรื่อยมาเอาทีนี้เพื่อความเป็นธรรมนะครับท่านผู้ชมครับเราต้องฟังความทั้งสองข้าง
ถูกต้อง
นะฮะทางฝั่งของคุณป้าผู้บาดเจ็บนะฮะคู่กรณีของคุณยายเนี่ยถูกมีดแทงเข้าแขนขวาเนี่ยยืนยันว่าไม่ได้เป็นไปตามที่ยายเขาบอกเลยนะ เมื่อคืนนี้เป็นอย่างนี้นะป้าเนี่ยจูงสุนัขชิวาว่าออกมาเดินเล่นหน้าบ้าน จากนั้นสุนัขของฝ่ายยายนั่นแหละมาเห่าสุนัขของป้า แล้วยังวิ่งเข้ามาจะมากัดชิวาว่าของป้าอีก
อืม
ก็เลยต้องหยิบรองเท้าเนี่ยเขวี้ยงใส่ ทำให้ยายไม่พอใจใช้ไม้กวาดเนี่ยมาฟาดใส่ ลูกชายกลับมาจากทำงานพอดีเห็นเข้าไปแย่งไม้กวาดจากยาย แต่ยายก็ไม่ยอมฮะไม่ยอมหยุดนะครับไปหยิบมีดปอกผลไม้ที่วางไว้ใต้ต้นไม้หน้าบ้านตรงเข้ามาสามีกับลูกชายของป้าก็เข้ามาช่วยพยายามแย่งมีดจนเกิดเหตุชุลมุนเกิดขึ้นแล้วป้าก็ถูกแทงบาดเจ็บ
ค่ะ
ลุงห้าม ไม่มีที่บ้านนี้ไม่มีถึงขนาดต้องไปลุมอะไรนะเพราะว่าแก่แล้ว81แล้วเราก็เข้าใจนะก็มีอยู่ช่วงหนึ่งแย่ง มีด ไม่กวาดไปแล้วนะแย่งมีดแกก็ล้มป้าก็บอกว่าลูกๆอย่าให้แกล้มนะ คือเดี๋ยวก็หัวฟาดอันตรายแกเป็นอะไรขึ้นมานะหรือเรายังคิด แบบนี้ คิดที่ว่าไม่ให้แกแบบ เจ็บตัวแหละนะคือยังไงแกก็แก่แล้วอะเนาะ
ทางผู้บาดเจ็บนี่เขาบอกว่าที่ผ่านมาเขาก็ทนมานานแล้วกับเสียงสุนัขของฝั่งของคุณยายเนี่ยเห่าตลอดโดยเฉพาะกลางคืนนะแต่ก็ไม่เคยอาฆาตถึงขั้นไปทำร้ายร่างกายเจ้าของสุนัขอะไรนะ แต่ว่าทีนี้ข้อมูลไม่ตรงกันสองฝ่าย
ใช่
นะครับตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหาไว้ก่อนแล้วครับเพราะยังไงก็มีการใช้มีดทำร้ายกันจนบาดเจ็บนะฮะทางฝั่งคุณยายวัย81เนี่ยข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บเดี๋ยวก็จะเชิญคู่กรณีไปสอบสวนกันอีกครั้งหนึ่งนะ ถ้าเข้าข่ายความผิดแบบนี้จริงเนี่ยนะจะเป็นอีกฝั่งหนึ่งจะไปทำร้ายเขาไหมหรือว่าฝั่งนี้ทำร้ายฝ่ายเดียวเนี่ยค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
แต่ว่าความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้เลยก็คือ บ้านของทั้งคู่อยู่ฝั่งตรงข้ามกันห่างกันแค่5 เมตร
แล้วก็ยังต้องอยู่บ้านหลังนั้นด้วยกันทั้งคู่ค่ะ
ถูกต้อง
ก็ย้ายหนีก็ไม่ได้ไง
ครับ
สุนัขก็ยังอยู่ไงแล้วจะอยู่กันยังไงต่อ
ก็ ว่ากันไปครับ
ค่ะ